พี่เจี๊ยบครับ ต้นนี้มันบอนสีหรือเปล่า หรือโชคเก้าชั้นแน่
<laughs> เฮียร้านก็ทำเป็นตลกไปได้ <laughs> ครับอันนี้คือ
<laughs> อ้าว ลุงตุ้ยดูอะ
อ้าว
มองยังไงก็ไม่เหมือนโชคเก้าชั้นนะ
เฮ้ย ผมว่า
ครับ
มันเหมือนบอนสีน่ะ
อ่าเพราะใบใบใบมันไม่เหมือนโชคเก้าชั้นเลยอ่ะ
ใช่ป่ะ เสี่ยอาร์ม วันนี้เสี่ยอาร์มอยู่กับเราด้วยนะ
ครับ
อ่า
แหม
ครับ
เพราะใบใบใบมันมาขามข้อเดียวเลยอ่ะแล้วใบดูรูปใบมันมันไม่เหมือนโชคเก้าชั้น
เสี่ยอาร์มระยอง เฮ้ย อ้าวดูใบนี้ดิออกมา
ครับ
มองยังไงก็ไม่เหมือนโชคเก้าชั้นนั่นน่ะ
ทำไมเป็นแบบอย่างนี้ อ่า
ครับอันนี้
นี่อันนี้โชคเก้าชั้นเนี่ย
ครับอันนี้นะครับเป็นไม้เป็นไม้ซึ่งเราพัฒนาต่อยอดจากพวก
ยังไงเนี่ย
อ่าพวกไม้ใบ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 เขาเรียกใบที่มีหูนะครับถ้าในบอนสีเขาเรียกอะไรนะ
ใบใหญ่ๆอ๋อ
อ่าหูจะกว้างใช่ไหมครับ
อ่าแต่นี่ไม่มี
เพราะว่าในหน้าวัวเนี่ยมันจะในในในโชคเก้าชั้นเนี่ย
โชคเก้าชั้น
เขาจะไม่มีสะโพกเท่าไหร่แต่เราอ่ะค่อยๆปรับออกมาจากต้นที่ หูใบกว้างก็พัฒนาต่อยอดต่อยอดมาเรื่อยๆจนได้จนได้ลักษณะ เป็นรูปใบโพแล้วครับ
โอ้โหเออใช่นี่ลายใบโพด้วยเนี่ยดูเขาเรียกว่าอะไรกระดูกป่ะ
ใช่ครับ
นี่
ใช่ไหม
คุณตุ้ยถ้าใบมันสั้นนิดนึงใบโพชัดๆเลยนะ
ครับอันนี้เป็นเขาเรียกก้างปลาแล้วตรงนี้เป็นกระดูก
อ่า
กระดูกกระดูกกลาง
โอ้
ครับ แล้วตรงนี้เป็นลายก้างปลาครับ
ดูท่านผู้ชมไม้สั้นมากเลย
ลักษณะ ลักษณะเขาก็จะ เป็นสีพาสเทลซึ่งเป็นสีที่ เป็นสีที่อ่อนแต่ว่า เป็นสีที่ดูแล้วไม่ไม่เบื่อนะครับ
หวานหวานดีฮะหวาน
เป็น
ผมว่า
หวาน
ต่างชาติต้องว้าวอ่ะสีพาสเทลอ่ะเพราะว่าส่วนใหญ่อ่ะ ไม่ว่าจะนกนะนกพัฒนาสีพาสเทลอ่ะก็มาจากต่างประเทศก่อนไงที่ร้าน
ใช่ใช่
ครับ
โอ้
โหต้นนี้กี่ปีแล้วฮะเนี่ย
ต้นนี้พัฒนาต้นนี้นะครับต้นนี้ประมาณสองปีแล้วครับ
อ๋อสองปี
ซึ่งลักษณะของเขานะครับเป็นไม้ที่โตช้า นะครับแต่ว่าอีกรุ่นหนึ่งเนี่ยคิดว่ามันน่าจะโตเร็วกว่านี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะคัดเลือกเอาต้นที่ว่าแข็งแรงโตเร็วกว่านี้ เอามาพัฒนาต่อครับ
น้องตุ้ย
อันนี้ก็ถือว่า
นี่ถ้ามา
พี่เจียวก็พัฒนาไปไกลเลยเนี่ย
ใช่ใช่ถ้าไม้ต้นนี้อยู่กับผมนะทุกคนจะไม่เชื่อว่าเป็นโชคเก้าชั้น
ใช่ที่ร้านต้องบอนสีเพราะฉะนั้นจัดประกวดบอนสีบ่อย
<laughs> ใช่ฮะใช่ฮะ
นะ เร็วๆนี้นะโชคเก้าชั้นก็น่าจะมีถ้วยพระราชทานแล้ว กด
ใช่ฮะ
ครับผม
ติดตามเลยกดติดตามกันเลย
ใช่ฮะ
ก็ขอบคุณเฮียร้านนะครับที่ให้ความสนใจนะครับว่าเออมันมันมัน มีการพัฒนาดูการพัฒนาของ
คือผมเองอะนะพี่เจี๊ยบผมเองอะคือชอบสนุก
โชคเก้าชั้น
ถ้าวงการไหนเขามีการพัฒนาการไม้ออกไปทางทิศทางที่สวยเราก็ถ้าเล่นแล้วสนุกผมก็อยากจะมีส่วนร่วมในในในส่วนของตรงนั้นด้วย
ใช่
ครับก็ขอฝากเฮียร้านด้วยนะครับ
เพราะ
ครับครับยินดีมากครับยินดีครับ
เพราะเฮียร้านน่ะเวลามีการประกวดทุกคนเอาของสวยๆแรงๆของตัวเองออกมา
อ่าเรา
เราก็จะเห็นแล้วไงใช่ป่ะพี่เจี๊ยบ
ครับ
ต้นนี้สุดยอดมากต้นนี้มีจำนวนไหม
ยังครับต้นนี้เพิ่งจะได้ต้นแรก
เอาว่าจะถามอยู่อะถ้างั้นคงไม่ต้องถามราคาแล้วมั้งเฮียร้าน
ต้นละ ใช่ใช่มีหน้ามีหน้าวางหลบหลบอยู่มองมองถ้าเมื่อกี้ถ้าไม่
<laughs>
โอ้โห
เห็น
ดูดิ
ครับ
ต้นแรกถือว่าเป็นการพัฒนาเลยนะเนี่ย
ครับ
เราต้องติดตามแล้วว่าใครใครจะเป็นชุ
ก็เป็นผมว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีซึ่ง เราสามารถต่อยอดได้จากเอ่อเป็นเราสามารถต่อยอดจากไม้ที่ใบตูดแคบๆนะครับใบแหลมๆนะครับ ไปใบแหลมๆจนมีสะโพก จนมี อะไรอ่ะ มี texture รายละเอียดของกระดูกใบซึ่งสวยมาก
อ่า
ครับ
เตรียมตั้งชื่อเลย นะ
ครับ
ในร้านอย่างเงี้ยชื่ออะไรดี นึกออกยัง
ไม้ที่นี่มันสวยแต่ผมอึ้ง
นะ
คิดอะไรไม่ถูกคิดอย่างเดียวเราจะมีวาสนาไหม
อ๋อ
ที่นี่นอกจากจะมีโชคเก้าชั้นสวยๆแล้วนะฮะ ก็ยังมีอีกหลายๆตัวซึ่งเป็นไม้ rare item ที่พี่เจี๊ยบพัฒนาอยู่ แล้วในส่วนถ้าสมาชิกใหม่ถ้าอยากจะติดต่อหรือเข้ามาชมในส่วนของพี่เจี๊ยบเนี่ยติดต่อได้ช่องทางไหนมั่งครับ
ครับ ทางช่องทางการติดต่อนะครับของผมมี Facebook ส่วนตัวนะครับ ชื่อ Jeera Jukmongkol นะครับ J W E R A นะครับจีระ แล้วก็ จุก J U K M O N G K O N นะครับแล้วก็อีกแล้วก็ในชมรมโชคเก้าชั้นนะครับ แล้วก็กลุ่มผู้ปลูกเลี้ยง โชคเก้าชั้นนะครับ กลุ่มสยามแอนโทเรียมนะครับ กลุ่มผู้ปลูกเลี้ยงสยามแอนโทเรียมครับ